เหตุการณ์เสาวิญญาณที่สะเทือนทั้งเฮลิออสสิ้นสุดลงอย่างกระทันหันเมื่อมีผู้แข็งแกร่งลึกลับเข้ามาแทรกแซงพายุทรายอันบ้าคลั่งก็พลันสงบลงชั่วขณะ ดวงอาทิตย์คู่กำลังสิ้นสุดการบรรจบ แสงตะวันกลับมาส่องบนพื้นทะเลทรายพร้อมด้วยผงศิลาเวทแอนดูล่าที่กระจายฉายประกายสีรุ้งออกมา ไบรท์ผู้ผ่านศึกหนักเดินเข้ามาอย่างระมัดระวังเขาหยุดอยู่ไม่ห่างนักจากบุรุษที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเชื่อมั่นและเคารพที่สุดบุรุษคนนั้นคือ Edras อาจารย์ของเขาเองแต่ทว่าบัดนี้ร่างที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ากลับเต็มไปด้วยปริศนามากมายจนไบรท์ไม่อาจจะคลายความระแวงลงได้ Edras หันกลับมามองที่ลูกศิษย์พร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นและสายตาที่อ่อนโยนเช่นเดิม ในท้ายที่สุดไบรท์ก็เอ่ยทำลายความเงียบอาจารย์ครับขอบคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านเคยมอบให้มามันยังคงค้ำจุนจิตใจและพาผมมาถึงวันนี้ได้ยินเช่นนั้น Edras ก็หัวเราะเบาๆ
เจ้า ก็ยังคงเหมือนเดิมเลยนะ ทั้งที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่กลับเลือกจะเอ่ยคำขอบคุณก่อนเสมอ
เขาเดินเข้ามาใกล้ยื่นมือแตะศีรษะของไบรท์แล้วพูดต่อ
สิ่งที่ค้ำจุนเจ้าไม่ใช่แสงสว่างนั่นหรอก แต่คือความเชื่อมั่นที่ฝังลึกในจิตใจของเจ้าเอง เจ้ากำลังแก้ไขความผิดพลาดของโลกนี้ด้วยสองมือของเจ้า
ถ้อยคำอันอบอุ่นและจริงใจทำให้ไบรท์มั่นใจว่าต่อให้จะมีความลับมากมายแต่บุรุษตรงหน้าก็ยังคงเป็นอาจารย์ที่เคยสอนและเคียงข้างเขาเสมอมา แต่ความสงสัยที่ยังคงอัดแน่นทำให้ไบรท์พูดต่อแต่ทำไมพลังนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ดุร้ายเหมือนอบิส แต่ผมรู้ชัดเจนว่านี่คือพลังแห่งความมืดไบรท์เอื้อมมือจับแขนของ Edras อย่างแน่นด้วยความกังวล Edras ไม่ได้ปัดป้องเขายังคงยิ้มอยู่เช่นเดิมแล้วตอบไปว่า
เจ้าจำได้หรือไม่ที่ข้าเคยบอกว่าสิ่งที่แสงสว่างส่องถึงได้แท้ที่จริงก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของโลกใบนี้เท่านั้น
เมื่อพูดจบเขาก็ยกมือขึ้นดาบใหญ่ที่พันธนาการด้วยพลังแห่งแสงและความมืดพลันปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างหรือความมืดมิดต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังดั้งเดิมทว่าด้วยเหตุผลบางอย่างวงจรนั้นกลับถูกทำลายมันก็เลยส่งผลให้สองพลังงานยิ่งออกจากกันอย่างชัดเจน แสงสว่างยิ่งเจิดจ้าและแข็งกร้าวส่วนของความมืดมิดก็ยิ่งบ้าคลั่งและโหยหาจะกลืนกินทุกสิ่ง
เมื่อได้ฟังไบรท์ขมวดคิ้วก่อนที่จะเอ่ยเบาๆ ถ้าอย่างนั้น นี่ก็คือพลังจากอบิสอย่างนั้นหรอครับอาจารย์ Edras พยักหน้าและหันไปมองซากเสาวิญญาณที่พังทลาย ไบรท์จึงถามต่อด้วยความหวัง ถ้าหากเราสามารถฟื้นฟูวงจรได้ ก็หมายถึงเราจะหยุดสงครามไร้สิ้นสุดนี้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ คำถามนั้นปลุก Edras ให้หลุดจากภวังค์
ใช่ แต่หนทางมันไม่ง่ายเลย ตัวข้าเองก็เพียงบังเอิญพบกับความจริงเบื้องหลังแสงสว่าง ความมืด และพลังดั้งเดิม
Edras เหลือบมองลูกศิษย์ที่ยังคงเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ เขาได้ยื่นมือออกมา แต่ครั้งนี้ไม่ได้ลูบหัวลูกศิษย์อย่างเช่นเคย เขาเพียงวางมือลงบนบ่าของไบรท์อย่างมั่นคง และพูดด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น
ไบรท์ ไม่ต้องกังวลหรอกนะ นี่ไม่ใช่ภาระของเจ้าตั้งแต่แรก ข้าตั้งใจจะช่วยโลกใบนี้ในแบบของตัวเอง และบัดนี้ข้าได้พบความจริงที่ตามหามาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะแลกด้วยสิ่งใด ข้าจะต้องทำมันให้สำเร็จ นี่คือหนทางที่ข้าเลือกแล้ว